ดวงชะตาชาวมิถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนนะเกี่ยวข้องกับดาวเรื่องงาน เรื่องของหุ้นส่วนเรื่องคู่ค้าคู่สัญญานะคะ รวมทั้งเรื่องคู่ครองด้วยนะ จะมีทิศทางเป็นอย่างไรในช่วงไหนไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีมิถุนรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ช่องของเรามีอัปเดตดวงชะตารายเดือน ฝากกดติดตามไว้นะคะ ดวงชะตาของชาวมิถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เรียกว่าในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนะคะ ดาวพฤหัสยังคงมีมาตรฐานเป็นราชาโชคนะคะ ดาวพฤหัสของชาวมิถุนเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานหน้าที่ตำแหน่งความรับผิดชอบนะ รวมทั้งเป็นเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะคะ ก็คือเรื่องหุ้นส่วนเรื่องลูกค้าเรื่องของคู่ครองนะคะ ดาวพฤหัสยังคงส่งผลดีกับชาวมิถุนนะในช่วงมกราคมกุมภามีนาและเมษายนนะคะ โดยจะเริ่มเดินหน้านะในความเป็นราชาโชคใน เก้า มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ส่งผลดีนะคะ เรื่องเกี่ยวกับงานนะ เรียกว่ามีโชคลาภทางการงานนะคะ ใครที่การงานถดถอยนะ หรือว่ามีความไม่ชัดเจนในเรื่องตำแหน่งหน้าที่นะคะ เรียกว่าจะเป็น สี่ เดือนของปี หกเจ็ด นะ ที่มีลุ้นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ การเรียนการสอบการแข่งขันต่างๆนะ ถือว่ามีโอกาสดีนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสมาเดินหน้าในภพเรือนลาภะพอดีนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่มีโชคทางการงานนะ บางทีได้ลูกค้ารายใหญ่นะคะ หรือผู้สนับสนุนหุ้นส่วนที่ดีนะ หรือช่วงเวลาสี่เดือนแรกนี้นะคะ หยิบจับทำอะไรก็มักเป็นเงินเป็นทองนะ มีความคืบหน้าในเรื่องการงานเป็นพิเศษนะคะ โดยดาวพฤหัสเดินหน้าในภพเรือนลาภะนะ ดังนั้นส่งผลดีกับงานประเภท การให้ความรู้การสอนได้นะ เรื่องเกี่ยวกับหน่วยงานองค์กรนะคะ ได้รับความเกื้อหนุนทางการงานจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะ ในวงงานต่างๆชาวมิถุนนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลัง หกหก นะ บางคนรู้สึกว่าเรื่องงานไม่ค่อยคืบหน้านะคะ โดยเฉพาะปลายปี หกหก นะ มีปัญหาหรืออุปสรรคทางการงานหลายด้านนะ เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ เดินโคจรถอยหลังนะ ซึ่งถือว่าเป็นความผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ โดยดาวพฤหัสจะเริ่มเดินหน้าก็คือกลับมาโคจรเป็นวิถีปกติในช่วง เก้า มกราคมไปนะ โดยจะโคจรราบรื่นไปจนถึงช่วงเมษายนนะคะ ดังนั้นก็จะเป็นช่วงจังหวะที่เรื่องงานต่างๆมีจังหวะพลิกฟื้นนะจากเรื่องดังกล่าวที่บอกไปนะคะ ส่งผลดีในเชิงหุ้นส่วนได้นะคะ เช่นการได้ร่วมหุ้นลงทุนนะ มีคนเกื้อหนุนในเรื่องเงินเรื่องทุนต่างๆนะคะ รวมถึงเรื่องของการคบหาได้นะ ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องเพศตรงข้ามนะคะ ดังนั้นชาวมิถุนนะในช่วง สี่ เดือนแรกของปี หกเจ็ด นะคะ ใครที่เป็นโสดนะ หรือว่ามีการคบหาอยู่นะคะ ก็มีลุ้นในเรื่องของการลงหลักปักฐานในเรื่องครอบครัวนะ เรื่องของการตัดสินใจแต่งงานแยกบ้านแยกช่องนะคะ หรือว่ามีกัลยาณมิตรผู้สนับสนุนดีๆเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นก็เป็นช่วง สี่ เดือนแรกของปีนะ ที่หลายๆอย่างมีความขยับคืบหน้านะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ เนื่องจากดาวอยู่ในภพเรือนลาภะก็คือสิ่งที่คาดไม่ถึงในทิศทางที่ เป็นเชิงบวกนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะมีการขยับย้ายจากภพลาภะนะคะเข้าสู่ภพเรือนวินาศในวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะโดยจะอยู่ไปเป็นเวลาหนึ่งปี ทำให้เรื่องทิศทางทางการงานของชาวมิถุนนะคะในช่วง สามสิบ เมษายนไปก็ถือว่าจะเปลี่ยนไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะในการย้ายครั้งนี้นะคะดาวพฤหัสจะไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะโดยดาวพฤหัสก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ สิบสอง ปีหนึ่งครั้งนะคะภพเรือนวินาศเป็นภพเรือนที่มีทั้งเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะแล้วก็มีทั้งเรื่องที่ดีด้วยนะคะในภพเรือนวินาศนี้นะคะส่งผลในเรื่องของงานนะเรียกว่าสนับสนุนงานในเชิงเบื้องหลังนะคะงานที่ทำลับๆหรือเป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นใหม่ก็ได้นะเป็นสภาวะที่ชาวมิถุนนะคะอาจจะก่อเกิดเรื่องของความสนใจพิเศษนะหรือว่า ริเริ่มทำอะไรที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะบางท่านนะคะที่ทำงานต้องเกี่ยวพันกับคนอื่นนะในเชิงเป็นกลุ่มเป็นทีมมาโดยตลอดหรืออาจจะมีจังหวะที่อยากหยิบจับทำอะไรด้วยตนเองนะคะมีงานพิเศษงานเสริมเพิ่มเติมดาวพฤหัสในภพเรือนนี้นะคะยังส่งผลดีกับเรื่องของงานทางไกลได้นะงานมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเดินทางนะคะการค้าขายในเชิงข้ามแดนข้ามชาตินะอาจจะเกี่ยวข้องกับออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะ อาจจะเกี่ยวพันกับลูกค้าในเชิงต่างจังหวัดต่างแดนทางไกลนะเรียกว่ามีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะอันนี้ถือว่าส่งเสริมดีนะคะนอกจากนี้บางทีก็เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิตนะบางคนต้องไป อยู่ที่ไกลนะถูกโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงส่งผลให้เราห่างไกลจากสังคมเดิมๆนะคะหรือมีความสงบมีความวิเวกมากขึ้นนะในเรื่องแวดล้อมต่างๆนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะดาวพฤหัสไปร่วมกับมฤตยูนะบางคนไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับอะไรที่เป็นเทคโนโลยีมากขึ้นนะมีการปรับตัวเกิดขึ้นในเรื่องงานเรื่องชีวิตต่างๆนะคะอาจจะต้องไปสัมผัสหรือเรียนรู้กับอะไรที่ไม่คุ้นเคยนะไปเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการต่างประเทศนะมีเรื่องของคนต่างชาติต่างภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะเนื่องจากดาวในภพเรือนวินาศนะก็อาจจะเป็นเรื่องความผิดพลาดทางการงานนะเป็นจังหวะที่ใครที่ทำงานละเอียดถี่ถ้วนนะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎเกณฑ์กฎระเบียบมากๆอันนี้ต้องระมัดระวังผิดพลาดนะคะหรือว่าเรื่องของการมีคู่แข่งมีศัตรูนะหรือว่ามีอุปสรรคทางการงานนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่ก็จะทำอะไรชาวมิถุนมากไม่ได้นะเนื่องจากดาวมฤตยูในภพเรือนวินาศนะคะก็ถือว่ามีลักษณะการคุ้มภัยด้วยนะเรียกว่าคู่แข่งศัตรูทางการงานอาจจะเกิดขึ้นนะแต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ ระมัดระวังเรื่องทางกฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบบางอย่างนะที่เราไม่ทราบนะหรือว่าบางทีไม่เชี่ยวชาญมากพอนะถ้าใครต้องไปหยิบจับการงานที่ ไม่ค่อยคุ้นเคยถือว่าจำเป็นจะต้องศึกษาเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆให้ดีนะคะบางครั้งมีปัญหาเรื่องกฎเกณฑ์ข้อบังคับนะหรือระเบียบอะไรขึ้นมาโดยที่เราเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะดาวเสาร์และดาวราหูยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมของชาวมิถุนนะคะส่งผลในเรื่องของแง่ดีคือเรื่องมรดกเรื่องสินทรัพย์เรื่องเดินทางนะก็อาจจะมีปะปนบางคนได้มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวในรอบหลายปีนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานเกิดขึ้นนะคะ บางทีก็เป็นเรื่องเปลี่ยนงานนะ บางคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็มีการปรับตัวต่างๆเกิดขึ้นนะคะ บางคนเป็นเรื่องการขยับขยายเปลี่ยนแปลงแวดวงต่างๆก็ได้ นอกจากนี้นะคะ ดาวราหูเล็งไปที่ภพเรือนพันธุนะคะ บ่งบอกว่าบางทีก็มีเรื่องของการใช้เงินใช้ทองไปกับเรื่องของบ้านช่องนะ ครอบครัวมากหน่อยนะ อาจจะเป็นเรื่องบุตรหลานกำลังเติบโตนะคะ เรื่องลงทุนในเรื่องสินทรัพย์นะ การขยับขยายบ้านช่องบ้านเรือนนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ รวมไปถึงเรื่องอ่าบ้านใหม่รถใหม่ลักษณะนี้ได้นะคะสำหรับเรื่องการเงินการลงทุนของชาวมิถุนนะคะ ถือว่าในช่วง สี่ เดือนแรกของปีนะ ก็มีลาภจากเรื่องงานนะคะ ทำมากได้มากขยันมากก็เป็นเรื่องช่องทางทางการเงินของชาวมิถุนนะคะ เรื่องการเงินการลงทุนนะ ถือว่าพอไปได้นะในช่วง สี่ เดือนแรกนะคะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้าย สามสิบ เมษายนนะ ก็เป็นจังหวะที่ชาวมิถุนนะคะ ระมัดระวังเรื่องการลงทุนด้วยนะ เนื่องจากดาวการงานนะคะ และดาวมฤตยูไปอยู่ร่วมกันในภพเรือนวินาศนะคะ บ่งบอกถึงเรื่องการมีภาระหนี้สินได้นะ จากเรื่องการขยับขยายการใช้วงเงินอนาคต การถูกชักชวนนะ ไปร่วมหุ้นลงทุนนะ กับอะไรที่มันดูง่ายนะ มีผลกำไรเยอะๆ ล่อตาล่อใจนะคะ อันนี้ก็ถือว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ เพราะว่าดาวมฤตยูในภพเรือนวินาศนะคะ บางครั้งก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดนะ มีลักษณะการเสียเงินอย่างรวดเร็ว ลักษณะนี้ก็เตือนไว้ให้ระมัดระวังนะคะสำหรับเรื่องการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะในแวดวงการงานนะคะ หลัง สามสิบ เมษายนไปก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบนะ มีคนมาสนับสนุนเบื้องหลังนะคะ มีผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีแบบลับๆนะ หรือว่าเรื่องของกัลยาณมิตรที่คอยผลักดันนะ แต่ไม่ค่อยออกหน้าออกตานะคะ รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทางไกลนะ หรือคนที่อยู่กันคนละที่คนละประเทศ บางครั้งก็มีความเกื้อหนุนระหว่างกันได้นะคะสำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวมิถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ถือว่าในช่วง สี่ เดือนแรกนะ ค่อนข้างที่จะมีลาภผลจากดาวพฤหัสอยู่นะ เนื่องจากดาวยังคงอยู่ในภพเรือนลาภะและเป็นราชาโชคนะคะ ส่วนในช่วงหลังเมษายนไปแล้วนะ ดาวก็ออกจากภพลาภผลนะคะ เข้าสู่ภพเรือนที่เป็นลักษณะดีครึ่งนึงเสียครึ่งนึงก็คือภพเรือนวินาศนะคะ ดังนั้นเรื่องดีก็ได้แจ้งไว้ในแง่มุมต่างๆนะคะ ส่วนเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะ ก็มีปะปนอยู่บ้างนะคะ ก็รับฟังไว้เป็นข้อมูลนะ เพื่อระมัดระวังไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะ ขออวยพรให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นปีที่ชาวมิถุนนะ มีความเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องงานนะ ก็ขอให้เปลี่ยนแปลงแล้วดีกว่าเดิมนะคะ ได้หยิบจับรับเงินก้อนนะคะ เปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินนะ ให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจเรื่องทำบุญเรื่องเสริมดวงบริจาคนะคะ ผู้สนับสนุนช่องของเราเป็นสะพานบุญนะคะ สามารถรับสิทธิพิเศษกันได้นะ สำหรับชาวมิถุนนะคะ ที่อยากจะทำบุญนะ ในช่วงของการเปลี่ยนศักราชใหม่ เอาฤกษ์เอาชัยนะคะ
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ หรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะ จากราคา หนึ่งร้อยห้ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ พิเศษสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปนี้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษนะ เรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะ หรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะ หรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะ สามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะ ส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะ เป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะ เพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะ วิธีการสั่งซื้อนะคะ ก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะ มีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะ ชุดเดียวก็ได้นะคะ อ่า เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะ หรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะ การปกคลุมหุ้มห่อนะ จุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังคลิปนี้นะ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ ได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่ เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลันนะคะ